ดวงรายสัปดาห์สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ 27 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 6 มีนาคม ในเรื่องของการงาน การงานของคุณในสัปดาห์นี้ยังอยู่ในช่วงของความผันผวน อาจจะมีขึ้นมีลงไม่แน่ไม่นอน คุณอาจจะมีรายรับ หรือคุณอาจจะมีความมั่นคงมีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จในงานบางอย่าง แต่งานบางอย่างก็อาจจะประสบความเสียหายจากคนรอบข้าง หรือเป็นปัญหาที่คุณไม่คาดคิด การงานของคุณในช่วงนี้ยังเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่มาก ดังนั้นขอให้คุณมีสติในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของงาน อย่าใจร้อน พยายามอย่าหูเบา หรือพยายามรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของการงานตรวจสอบให้ดี ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณในช่วงนี้ก็ยังแปรปรวนอยู่พอสมควร คุณจะมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยบ้าง แต่คุณจะต้องระมัดระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายอย่างไม่คาดฝันทำให้คุณต้องเสียหายไปกับการเดินทาง หรืออุบัติเหตุ หรือต้องซ่อมแซมบ้านช่องรถ ซึ่งอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณคาดไม่ถึง ดังนั้นหากคุณควบคุมค่าใช้จ่ายช่วงนี้ให้ดี ความหมุนเวียนแปรผันในเรื่องของการเงินของคุณก็จะเบาบางลงไปทำให้คุณมีปัญหาการเงินน้อยลงไปในช่วงสัปดาห์นี้ ในด้านของความรัก ความรักสำหรับคนที่เป็นคนโสด ช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังอารมณ์แปรปรวนของคุณพอสมควร เพราะว่าคุณอาจจะได้เจอคนมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นคนมีเงิน คนต่างชาติต่างภาษาให้คุณได้มาคัดเลือก หรือคุณยังไม่แน่ใจในคนที่เข้ามา ก็ขอให้คุณค่อยๆใช้เวลาศึกษา เพราะช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่คุณยังไม่สามารถที่จะลงหลักปักฐานกับใครได้เป็นพิเศษสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ในช่วงนี้ก็พยายามระงับสงบสติอารมณ์ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะมีอารมณ์เหวี่ยงในช่วงนี้พอสมควร แต่ก็ยังถือได้ว่าความรักของคุณยังประคับประคองไปได้ด้วยดี หากคุณไม่ได้ใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาหรือในการพูดคุยกัน คุณและคู่ครองก็จะค่อยๆจับมือเดินฝ่าฟันอุปสรรคและครองคู่กันได้อย่างสุขสดชื่นเหมือนอย่างเคย